สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรายการ Survival นั่นเองนะคะ อย่างรายการ Queendom ในซีซั่นที่ 2 นั่นเองก็ได้มีการเปิดเผยแล้วนะคะสำหรับ 6 วงนะคะที่จะมาเข้าร่วมในรายการ Queendom นั่นเอง โดยก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า Queendom เนี่ยถือว่าเป็นรายการที่กระแสแรงมากๆ แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมีการจับตามองถึงรูปแบบรายการต่างๆนะคะ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งเลยที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการลุ้นกัน ก็คือว่าจะมีวงไหนบ้างนะคะ ที่จะมาเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าหลังจากที่มีการเปิดตัวทั้ง 6 วงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นไปตามที่แฟนๆเนี่ยคาดการณ์อยู่หลายๆ วงเลยนะคะแต่ว่าก็มีบางวงเหมือนกันนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็แอบเสียดายที่พวกเธอเนี่ยนะคะไม่ได้มาเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Queendom นั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวง Kep1er นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่า Kep1er เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเลย ที่จะมาเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Queendom ในครั้งนี้ ก็เหมือนว่าแฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมีการพูดถึงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าก็เป็นรายการนะคะจากทาง Survival ของ Mnet เหมือนกันอย่างรายการ Girl Planet 999 นะคะ แล้วครั้งนี้เนี่ยพวกเธอนะคะก็จะมาเข้าร่วมในรายการ Survival อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายการ Queendom ในซีซั่นที่ 2 นั่นเอง โดยหนึ่งในสมาชิกของ Kep1er เนี่ยนะคะอย่างคิมดายอนนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่มากความสามารถ แล้วในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นรายการ Survival ครั้งที่ 3 ของเธอเลยก็ว่าได้นะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าคิมดายอนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยในวง Kep1er แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการชื่นชมแล้วก็พูดถึงเธอกันอยู่เยอะจริงๆนะคะ โดยรายการแรกนะคะที่ถือได้ว่าเป็นรายการ Survival ของดายอนเนี่ยนะคะก็คือรายการ Produce 48 นะคะในตอนนั้นที่เธอเนี่ยก็ได้มาเข้าร่วม ซึ่งก็ถ้าจะให้พูดถึงจริงๆแล้วในตอนนั้นเนี่ยเธอก็ยังไม่ได้โดดเด่นมากนักนะคะ แต่ว่าถ้าให้พูดถึงความสามารถเนี่ยเธอก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถเหมือนกันในตอนนั้นก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการชื่นชมกัน แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เธอเนี่ยก็ไม่สามารถนะคะเข้าสู่รอบ final แล้วก็ไม่ได้เดบิวต์นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเสียดายมากๆเลยสำหรับคิมดายอนนะคะกับรายการ Survival ครั้งแรกของเธอนั่นเอง แล้วก็รายการ Survival ครั้งที่ 2 ของเธอก็น่าจะเป็นรายการ Girl Planet 999 นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่ารูปแบบรายการเนี่ยก็มีความเปลี่ยนไปจาก Produce ซีซั่นก่อนๆเหมือนกัน เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะได้มีการรวบรวมนะคะเอาผู้แข่งขันนะคะจาก 3 ชาตินั่นเองก็คือจีนเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะมาเข้าร่วมในครั้งนี้แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมีการพูดถึงรายการเนี่ยกันอยู่เยอะจริงๆ แล้วดายอนเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ โดดเด่นมากๆตั้งแต่ตอนแรกเลย เธอเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นตัวเต็งของทีมเกาหลีเลยนะคะ ด้วยความที่เธอเนี่ยก็มากความสามารถแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็ถ้าจะให้พูดถึงดราม่าต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นตอนที่เธอเนี่ยเข้าร่วมใน Girl Planet 999 เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าแต่ละ EP ของรายการเนี่ยก็มักจะมีกระแสดราม่าพูดถึงต่างๆ โดยดายอนนะคะในตอนนั้นกระแสที่เธอเนี่ยได้รับเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ทางรายการเนี่ยนะคะ ดูเหมือนว่าให้ซีนเธอเนี่ยมากเกินไปจนทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมีการพูดถึง โดยในรายการเนี่ยนะคะก็ได้มีการเดินทางไปบ้านของเธออะไรต่างๆ ก็เลยทำให้ตอนนั้นเนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่ารายการเนี่ยดันดายอนเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอรอบ final เนี่ยนะคะก็ทำให้แฟนๆเนี่ยก็ได้เห็นถึงความสามารถของดายอนนะคะ เธอเนี่ยก็สามารถติดเข้าไปเป็น1ใน 9 นะคะแล้วก็ได้เดบิวต์เป็นวง Kep1er ซึ่งถ้าพูดถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็สามารถพิสูจน์ความสามารถนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถแล้วก็เหมาะสมที่จะได้เดบิวต์จริงๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถมากๆนะคะ แล้วก็ในเพลงของ Kep1er เองเนี่ยท่อนของดายอนเนี่ยก็เป็นท่อนที่ mass เหมือนกันนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงอยู่ตลอดเลย แล้วปัจจุบันนะคะสำหรับการเข้าร่วมรายการ Survival รายการที่ 3 ของเธอนะคะ หวังว่าเราเนี่ยก็จะได้เห็นถึงความสามารถของดายอนเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะโดดเด่นมากๆเลยทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นการแรปรวมทั้งเสน่ห์บนเวทีต่างๆ ก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่น่าจะฉายแววเหมือนกันนะคะสำหรับการเข้าร่วมในรายการ Queendom ในครั้งนี้นะคะ ก็เชื่อว่า Kep1er เนี่ยนะคะหลังจากที่เข้าร่วมในรายการ Queendom เนี่ยกระแสวงของพวกเธอเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นมากๆเลยยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้วง Kep1er กันด้วยนะคะ และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้เอามาพูดถึงกันนะคะสำหรับคิมดายอนแห่งวง Kep1er นั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ